สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ N N N ChanneL วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาประกาศ ว่าการแจกของครั้งหน้าจะเป็นอะไร ยินดีต้อนรับให้กับบัวบัง Channel อย่าบังไฟค่ะ โอเคค่ะ รางวัลที่ทุกคนเอ่อที่มีคนหนึงขอมาคือเจนเน่ตังซียาดนเนาะว่าอยากได้แมสสีดำแล้วก็เลยจัดเป็นแมสสามสี รางวัลที่หนึ่งเป็นแมสสีดำ รางวัลที่สองเป็นแมสชาเขียว หรือสีเขียวนั่นเอง ส่วนรางวัลที่สามเป็นแมสธรรมดาธรรมดา แต่ราคาสูง
มาก
เราจะได้ตามจำนวนนะคะ ถ้าเป็นแมสสีดำอ่ะ จะได้แค่หนึ่งอัน แต่ว่าถ้าเป็นแมสสีเขียวเราจะได้สองอัน แต่ว่าคุณภาพมันจะไม่ดีเท่าสีดำนะคะ แล้วก็ปกติแบบปกติได้สามอันนะคะ แต่ว่าคุณภาพก็ไม่เท่ากับสองอันแรกนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้ไปทำอะไร โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย